สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบนักเตะ ตำแหน่ง ST กันนะครับ หลายๆคนน่าจะได้ ตัวนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ R9 ครับผม จะมาเปรียบเทียบค่าพลังของทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ OVR 102 107 แล้วก็ 112 นะครับ มาดูกันครับว่า 3 ตัวนี้จะมีค่าพลังแตกต่างกันมากแค่ไหน หรือว่าค่าคุณสมบัติ ตำแหน่งไหน ร่างไหนมีจุดเด่นจุดด้อย ทางด้านไหนกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ R9 112 ก็เพิ่งเข้ามานะครับ ทำให้ผมอยากรู้นะครับว่าแตกต่างกับ 107 มากแค่ไหนนะครับ เราไป รับชมกันเลยครับผม แน่นอนครับ 112 ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วครับ เพราะ OVR เยอะกว่า มาเริ่มกันที่การเร่งความเร็วหรือว่าสปีดต้น อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 ก็ไม่แปลกนะครับ มาดูความเร็วการวิ่งหรือว่าสปีดปลายกันบ้างนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 102 เป็นไปได้ไงครับ OVR 102 วิ่งเร็วกว่า 107 นะครับ เรามาดูการทำประตู อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 นะครับ มาดูค่าพลังยิง อันดับ 1 ตกเป็นของ 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ 107 นะครับ มาดูการยิงลูกไกลนะครับ การยิงลูกไกลอันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 นะครับ มาดูการคุมตำแหน่ง อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 102 นะครับ 102 นี่ ค่อนข้างที่จะ เก่ง อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเก่งอยู่นะครับ เรามาดู ลูกวอลเล่นะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 การส่งลูกใกล้ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 102 นะครับ การส่งลูกไกล อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 นะครับ ดูเรื่องการมองนะครับ OVR 112 เป็นอันดับ 1 OVR 107 เป็นอันดับ 2 นะครับ เรามาดูเรื่องการเปิดบอลกันบ้างนะครับ การเปิดบอลอันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 107 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับผม มาดูเส้นโค้งบ้างนะฮะ เส้นโค้งอันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 มาดูเรื่องค่าพลังฟรีคิกบ้างนะครับ อันดับ 1 มี 2 ตัวนะครับ มี 2 ร่างนะครับ อันดับ 1 OVR 107 และ OVR 102 นะครับ อันดับ 1 เท่ากัน ส่วนอันดับ 2 เป็นของ OVR 112 ไปนะครับ การเลี้ยงลูก อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 การควบคุมบอล อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 มาดูทางด้านความว่องไว ความว่องไวนี่มีผลต่อการเล่นท่าหรือว่าการพลิกบอลนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 102 นะครับ ได้อันดับ 1 ไป แสดงว่า 102 นี่ไม่ธรรมดานะครับ มาดูอันดับ 2 ครับ ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ ดูปฏิกิริยา อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 ดูค่าพลังสมดุล อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 มาดูค่าพลังสมดุลนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 ดูการประกบ การประกบอันดับ 1 ตกเป็นของ มี2ร่างนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 และ OVR 102 นะครับ อันดับ 2 เป็นของ OVR 107 นะฮะ มาดูการแท็กเกิลแบบยืนนะครับ อันดับ 1 มี 2 ร่างนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 และ OVR 102 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 ดูการสไลด์แบบการสไลด์แท็กเกิลนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 102 นะครับ ดูทางด้านการรับรู้ มี 2 ร่างนะครับ อันดับการรับรู้ อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 และ OVR 102 นะครับ ส่วนทางด้านอันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 มาดูค่าพลังการโหม่ง อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 มาดูค่าความแข็งแรง ความแข็งแรงอันดับ 1 ตกเป็นของ 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 107 ความก้าวร้าว อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 อันดับ 2 ตกเป็นของ OVR 102 นะครับ มาถึงค่าพลังการโดดนะครับ การกระโดด อันดับ 1 ตกเป็นของ OVR 112 นะครับ ส่วนอันดับ 2 มี 2 ร่างก็คือ 107 และ 102 นะครับ จะเห็นว่า OVR 112 นี่ค่อนข้างที่จะเก่งกว่านะครับ แล้ว OVR 102 นี่ท่าทางจะสูสีกับ OVR 107 เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจไหมครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม